โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้พามาอยู่กับทีมงานเสียนะครับ นอนะแมคโคซิ่งนะ อยู่กับหนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ แปด เอ็กซ์ เอ็ม โอ้ยทำไมมันย้อนแสงเท่าล่ะ กับงานลอกนาบางๆครับผม ประมาณสามสิบเซนได้นะ วิ่งกันอยู่ สามสี่ คันนะครับ คันนี้ เอ่อเป็นรถของเพื่อนเองนะครับสองสี่ศูนย์นะ ก็น่าจะตักกันแป๊บเดียวแล้วครับเสร็จนะ นี่ เรียบร้อยแป๊บเดียว สองนาทีเต็ม คันนี้เป็น แฟนเพื่อนขับนะครับภรรยาเพื่อนนะ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ ดูผลงานนะดูผลงานครับ ลอกนาบางๆนะตรงไหนที่มันบางอยู่แล้วก็บางหน่อยนึงนะ ตรงไหนที่มันสูงๆหน่อยก็จะเอาออกเยอะหน่อยนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ว่ากันไปนะฮะช่วงนี้หน้างานนะครับ เห็นบอกว่าประมาณช่วงสิ้นเดือนนะเดี๋ยวจะไป อ๋อเดี๋ยวจะไปลุมงานคลองกันเอาไปลุมงานคลองกันนะไม่รู้ว่าผมจะ ได้ไปเก็บบรรยากาศไหม เห็นบอกว่าจะไป ช่วยงานทาง เสี่ยจ๊อบนะครับทางชื่นชมเนาะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวตามไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันครับ โอ้ยรอกันหน่อยนึงนะนู่นนะมาแล้วครับ มาละเจ้าเด็กก้า เด็กก้าน่าจะ ร้อยเก้าห้าครับ ผมเองก็มาตอนค่ำๆนะ เพราะว่าขับรถผ่านพอดีเนาะ เห็นวิ่งกันอยู่ แถวบ้านเลยนะตรงเนี้ย ห่างจากบ้านผมนี่หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ห่างจากบ้านเสียหน้านี่ประมาณสามโล โอ้ ติ๊กเกอร์เยอะเลย เต็มเลย ช่วงนี้ก็น่าจะเข้าสู่หน้าร้อนกันเต็มระบบแล้วนะครับ เพราะว่าร้อนเหลือเกิน ยิ่งเป็นตอนกลางวันนี่ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ อ่า ก็ตักง่ายๆแล้ว เต็มอุ้มกัน เครื่องก็ไม่ได้เร่งกันมากนะครับ ปกติแกก็ไม่ใช่คนที่จะไปเร่งรถอยู่แล้วนะ ทำเรื่อยๆนะครับ เอาแถมให้อีกสักตักหนึ่งครับผม โอ้แต่คันนี้เสียงเพราะนะ โอ้ช่วงล่างเนียนๆครับ เนียนมาก ขุมพลังจากมิตซูบิชินะครับ มาแล้วเดก้า เดก้าคันนี้พี่แกบอกว่าเป็นสองร้อยห้านะ เอออีซูนะสองร้อยห้านะครับ แกบอกว่าเมื่อก่อนมันสองร้อยสิบนะถอดอะไรออกไม่รู้ เหลือสองร้อยห้าวะซ่าน <laughs> โอ้ฝุ่นตลบแล้วครับ ก็เป็นงานลอกนานนะครับก็เกาเนียนๆไปเรื่อยๆนะ ส่วนดินนี่ก็เอาไปถมที่นะครับ เห็นบอกว่าวิ่งกันตั้งแต่เมื่อเช้าละ น่าจะไปเทในหมู่บ้านนี่แหละครับ ประมาณโลนะไปกลับก็สองโลประมาณนั้น ถ้าตักเร็วมากรถก็ขาดนะก็ต้องรอนะครับ ก็เอาพอดีพอดีนะฮะ ช่วงนี้เป็นหน้างานนะครับก็อาจจะเรื่อยๆนะ ก็อาจจะเรื่อยๆนะฮะ โอ้เรียบร้อยฮะ สองร้อยห้า โอเครถน่าจะขาดแล้วล่ะครับทีนี้ นะ น่าจะอีกสักพักหนึ่งนั่นแหละถึงจะมา เก้านาทีแล้วก็ตัดเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทางทีมงานนะเสี่ยจ๊อบนะครับเอ้ยไม่ใช่เสี่ยณะนะ โอ้ โกโก้ร้อยสี่สิบ แอล ซี แปด เอ็กซ์ เอ็ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ